สองสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่เข้าใจผิด ข้อแรกมาดูกัน หล่ออ่าหล่อก็จบแล้วในข้อนี้ครูตี๋จะบอกให้ตรงนี้ ถ้าผู้ชายมีแต่ความหล่ออย่างเดียว ไม่มีความสามารถทางด้านอื่นเลย ไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งอะไรสักอย่างเลย ผู้หญิงจะถูกดึงดูดเข้าหาผู้ชายคนนี้แค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ แบบโหข้างนอกดูดีจังเลย มันอารมณ์เหมือนแบบว้าว เห็นแสงสว่างวาบ แล้วก็น่าสนใจเหมือนพลุ และก็วาบหายไป เพราะว่าไม่มีอะไรน่าสนใจอีกต่อไป เข้าไปหาก็อ่อนแอเรียกร้องความสนใจบางครั้งก็สูบทรัพยากรจากผู้หญิง เพราะหล่ออย่างเดียวไง แต่ไม่มีความสามารถในการหาทรัพยากรเพิ่มเติมได้ แล้วก็ดูดพลังผู้หญิงเพราะมีความคิดในแง่ลบไม่มีสิ่งอื่นใดเลย ข้อที่สอง รวย ถ้ารวยอย่างเดียวนี่หมายถึงว่าผู้ผู้ชายมี ซี โอ เอส ข้อที่สาม อย่างรุนแรงคือมีความสามารถในการหาทรัพยากรได้สูง ลงทุนเป็นหรืออาจจะได้มรดกมาจากรุ่นก่อนก็เป็นไปได้ หรืออาจจะแบบโชคดีว่าถูกหวยขึ้นมา แต่เขาไม่มีข้ออื่นเลย ไม่มีข้ออื่นเลยนอกจากเงินและความรวยที่มีทำให้ตัวเขาเองจะกลายเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ให้กับผู้หญิงสูบเงินกดเงินจากผู้ชายคนนี้ไปใช้กับผู้ชายที่ผู้หญิงชอบ คือผู้ชายที่มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีพลังงานของผู้ชาย เป็นคนที่ผู้หญิงจะสามารถชอบและรักได้จากสัญชาตญาณ เก็ตข้อนี้ใช่ไหม ผู้ชายที่รวยจะถูกทำให้เป็นเบ๊กดเงินไปให้หาผู้ชายที่เข้มแข็งและเธอชอบได้จริงๆ เก็ตสองข้อนี้นะสำหรับคนที่ฟังครูตี๋มาสักระยะแล้วจะเข้าใจจุดนี้ดี แต่สำหรับ คนที่ยังเพิ่งเข้ามาใหม่จะได้เก็ตว่าเฮ้ย เราไม่ได้มีแค่สองข้อนี้แล้วจบนะ ผู้ชายเรามีมุมมองทางด้านอื่นอีกเยอะ เราไม่หล่อจริง แต่เรามีข้ออื่นทดแทนได้ เราไม่รวยจริง แต่เราก็มีข้ออื่นทดแทนได้ตอนนี้เราไม่รวย แต่เรามีอนาคตทดแทนนะว่าอนาคตเราจะรวย แม้ตอนนี้จะยังไม่รวยก็ตาม ถ้าเราไม่หล่อ แต่เราสามารถหาทรัพยากรได้ เรามีจิตใจที่เข้มแข็ง เราก็ดูมีอนาคตได้เช่นกัน ระวังตัวดี ระวังตัวแพง ก็ทำให้ผู้หญิงรู้สึกอบอุ่นใจ เวลาที่อยู่กับเรา ไม่รู้สึกรำคาญ ไม่รู้สึกถูกสูบพลัง ไม่รู้สึกถูก สูบทรัพยากรหรือความรักความต้องการจากเธอ เธอได้รับความอบอุ่นจากเรา เพราะเรามีความสุขกับตัวเองมากพอจนเราเหลือมากพอจนเผื่อแผ่ล้นออกไปหาเธอ เธอจะรู้สึกมีความอุ่นใจที่ได้อยู่ใกล้กับผู้ชายแบบนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ